พร้อมพร้อมนะครับพร้อมยังครับ ครับ
พี่บังไม่ตีป่ะคะ ไม่ตีป่ะพี่บัง ไม่ช่องวันลงนิดนึงค่ะ
โอเคนะครับ ท่านครับผลการจับกุมวันนี้เป็นยังไงบ้างอะครับ อะไรนะครับทุกท่านครับ โอเคนะครับ
ครับ
โอเคครับ
วันวันนี้นะครับก็จะ มาชี้แจงสื่อมวลชนให้ทราบนะครับถึงความคืบหน้าของกรณีเคสของแม่ตั๊กออนไลน์ นะครับที่เราได้มีการดำเนินการ นะครับในห่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ที่เราได้รับแจ้งความตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะครับที่มีผู้เสียหายมามาพบกับเรานะครับเราก็ได้มีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับจนกระทั่ง เมื่อช่วงเช้า ช่วงเช้าของวันนี้นะครับเราก็ได้ไปขอศาลออกขอออกหมายจับ หมายจับสาม สามหมาย นะครับ แล้วก็มีขอหมายค้นสองจุดนะครับจนกระทั่งเราสามารถ จับกุม ผู้กระทำผู้ที่ถูกกล่าวหาได้นะครับในสำหรับข้อหานะครับก็จะมีข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์ นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับแล้วก็อีกข้อหาก็คือข้อหาตามพรบ คุ้มครองผู้บริโภค ครับผม
เข้าไปตรวจค้นในบ้านนะครับเจออะไรบ้างไหมครับ
ก็ตอนนี้ มีมีเอกสารมีหลักฐานบางพอสมควรครับก็เลยแต่ยัง แจ้งรายละเอียดให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของหลักฐานทางคดีครับผมซึ่งเราจะได้เป็นดำเนินการสอบสวนขยายผลต่อ
เบื้องต้นทั้งสองได้มีการปฏิเสธข้อกล่าวหาอะไรไหมคะ
จากการที่ได้เบื้องต้นพูดคุยเขาก็ให้การปฏิเสธครับ
มีเอกสารหรือหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงการฟอกเงินไหมคะ
อันนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบครับ เรา
จากการตรวจค้นในวันนี้ค่ะเราเจอทองคำเงินสดในบ้านไหมคะเพราะว่าที่เอาออกมามันมีแค่ปืนสี่กระบอกแล้วก็ตู้เซฟตู้เดียว
ตอนนี้อยู่อยู่ระหว่างตรวจสอบครับขอ
มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปที่ไหนบ้างไหมคะ
ก็ ตอนนี้ตอนนี้ตรวจตรวจสอบอยู่ครับตรวจสอบไล่ไล่ไล่ตรวจสอบอยู่
ที่เข้าไปค้นเมื่อเช้านี่คือเจอเป็นของกลางพวกทองพวกอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีมีมีบางส่วนครับ
ที่เมื่อวานตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวบ้านเจออะไรบ้างไหมคะ
กล้องวันไหนนะครับ
ที่มีการตรวจไปก่อนหน้านี้บ้างไหมคะเห็นมีตำรวจลงไป
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ ตรงนี้ เราเรามีมีทีมลงไปครับแต่แต่รายละเอียดเนี่ยขอขอไม่ตอบครับ
ได้มีการตรวจสอบไหมคะว่ารถหรูนี่มีการโยกย้ายไปไว้ที่ไหนไหมคะ
กำลังตรวจสอบอยู่ครับตอนนี้มีมีเรามีทีมเช็คตั้งแต่ ก่อนที่เราจะออกหมายจับแล้วครับ
ในโซเชียลค่ะมันมีการแชร์ภาพว่ารถหรูค่ะมีการนำขึ้นรถบรรทุกไปแล้วก็เหมือนจะเอาไปอรัญญประเทศอันนี้เรามีข้อข้อเท็จจริงอันนี้มันเป็นอย่างไรบ้างคะ
เราเรามีข้อมูลตามอยู่ครับข้อมูลการสืบสวนมีการเฝ้าระวังมีการตรวจสอบ ไลเซนส์เพจมีตามอยู่ครับ
ยังอยู่ในประเทศอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วอย่างในข้อมูลที่เรามีตอนนี้ค่ะ
เบื้องต้นยังอยู่ยังอยู่ข้างในครับ
ให้ประกันตัวไหมครับ
เคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่ผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มี ผู้เสียหายเนี่ยเยอะมากแม้ว่าส่วนใหญ่ บางส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ได้มาร้องทุกข์กับเรานะครับก็ถือว่าเป็นความผิดที่ กระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับก็เบื้องต้นก็อาจจะพิจารณาเรื่องของการคัดค้านประกันนะครับก็ให้เขาไป ไปยื่นต่อศาลให้ศาลท่านพิจารณาครับ
ทั้งสองทั้งสองได้
ฝากขังเมื่อไหร่ครับฝากขังเมื่อไหร่ครับพรุ่งนี้ป่ะ
บอกขังเออน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ
ทั้งสองได้มีการชี้แจงอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับในเรื่องของคดีแล้วก็การฉ้อโกง
ก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดครับก็ให้การปฏิเสธครับ
ผู้เสียหายประมาณกี่รายครับตอนนี้
เบื้องต้นตอนนี้ก็คือสองรายครับ ก็ในในส่วนของรายอื่นๆเนี่ยเรากำลังขยายผลอยู่ก็ขอขอเวลาทำงานอีกนิดนึงนะครับในส่วนของ แถวสองแถวสามที่มีความใกล้ชิด รวมถึงบุคคลที่มีการ มาร่วมรีวิวอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยถ้าถ้าในกลุ่มนี้ว่าเขาจะมี รู้เห็นหรือไม่นะครับ
จะมีการเรียกมาสอบบ้างไหมครับพวกที่เป็นดาราศิลปินที่มาร่วมรีวิวอะครับ
อ๋อเรียกเรียกครับเรียกครับจะเป็นแถวสองแถวสามครับขอเวลาทำงานนิดนึง
จะเริ่มเรียกคนช่วงไหนนะคะ
ครับ
จะเริ่มเรียกเขาเป็นผู้เข้ามาช่วง
เอาขอเวลาทำงานนิดนึงครับเพราะตอนนี้ค่อนข้าง เราก็เร่งรัดดำเนินการครับครับผม
ตรวจสอบได้ยังครับอย่างว่ามีประมาณสักกี่คนกี่รายได้อะครับ
ยังยังได้จำนวนไม่ชัดเจนครับยังดำเนินการอยู่ครับ
ครับกรณีของแม่ตั๊กป๋าเบียร์นี่จะต้องมีการยึดทรัพย์อะไรบ้างไหมครับ
ก็เบื้องต้นหลังจากที่เรารับ แจ้งความแล้วนะครับเราก็ได้มีการรายงานไปที่ปปง เพื่อทำการสืบทรัพย์ นะครับก็เนื่องจากว่าความผิดที่มีผู้ร้องมาร้องทุกข์เนี่ยเป็นความผิด ในเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนซึ่งเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เดี๋ยวปปงก็ทำหน้าที่สืบสืบทรัพย์สืบเส้นเงิน แล้วก็ทรัพย์ที่ ได้มาจากการกระทำความผิดนะครับอันนี้เราก็จะประสานกับปปงเพื่อดำเนินการต่อไปครับผม
เบื้องต้นเห็นมีการแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อหาจะพิจารณาแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับ
ก็ ถ้าหลักฐานเพิ่มเติมครับถ้าหลักฐานมีเพิ่มเติมเราก็จะแจ้งเพิ่มเติมครับ
ครับ
ในส่วนของภาพที่มีปรากฏว่าคุณแม่ตักกินทานข้าวอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
สีหน้าท่าทางมีความเครียดบ้างไหมคะ อืม
ตรงนี้เรามีความชัดเจนยังไงบ้างไหมครับ
อ๋อนี่ส่วนที่ภาพตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ภาพตำรวจเนี่ย ในส่วนนี้ผู้บัญชาก็สั่งให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับถ้า คนไหนมีส่วนเกี่ยวข้อง เราก็ต้องดำเนินการเช่นเดียวกันครับทั้งทางวินัยและอาญาครับ
อ่าภาพที่ตำรวจใกล้ชิดกับแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์แบบนี้มันจะไม่ทำให้เรื่องคดีมันหลุดอะไรไปได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับสอบสวนกลางตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับท่านให้นโยบายในทุกคดีในทุกของบก.นะครับก็คือว่าทุกอย่างให้ดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน แล้วก็ให้ความเป็นธรรม ครับ
ในส่วนของทางที่แม่ตั๊กเคยไลฟ์ว่าไลฟ์สดว่ามีความเกี่ยวข้องกับร้านทองที่สุราษฎร์ครับตัวนี้จะมีความผิดไหมครับ
อันนี้ขอตรวจสอบต้องดูหลักฐานถ้าเชื่อมโยงเราก็ต้องเรียกมา สอบปากคำ
และและหลังจากนี้ในส่วนของคนที่จะมาขายทองคืนนี่ยังเราได้ถามไหมครับว่ายังเข้ามาขายได้ตามปกติอยู่หรือเปล่า
เบื้องเบื้องต้นเขา เขาให้บอกว่ายังยังยังให้ให้มารับซื้อคืนปกติครับ
มีมีการตรวจสอบไปยังสรรพากรอะไรเพิ่มเติมไหมครับว่าเขามีการเลี่ยงภาษีอะไรยังไงบ้างครับ
ก็อันนี้ยังดำเนินการอยู่ครับในส่วนนี้เดี๋ยวอาอาจจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการต่อครับ
วันนี้ดูเหมือนเขาให้การปฏิเสธเราได้ได้ถามเขาเขาให้การเบื้องต้นยังไงบ้างกับการเข้าไปจับกุมวันนี้ครับ
ก็ก็ไม่ให้การอะไรครับ
เหมือนอย่างในส่วนของแม่ตั๊กเนี่ยครับมันมีการเปิดออกมาว่ามีการเปิดเป็นแบบให้ผ่อนค่าน้ำค่าไฟค่าทุเรียนอะไรอย่างนี้ด้วยครับในส่วนนี้เรามีข้อมูลไหมครับนอกจากทอง
มีสีหน้าเครียดไหมคะ
อ่าในส่วนรายละเอียดอันนี้อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
มีสีหน้าท่าทีเครียด เป็นกังวลเลยไหมคะ
ก็ อันนี้ขอไม่ตอบครับ <laughs> ครับผม ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เอาเลย แต่แต่แต่เบื้องต้นขออนุญาตเพราะว่าต้องใช้เวลา
อย่างที่เลขากก
ใช้เวลาประมาณ
ใช้เวลา
ตค่ะจะเข้าหารือกับทางนายก
ถูกครับต้องต้องดำเนินการครับ ยังยังครับว่าตอนนี้เราเราเราจัดจัด priority จัด จัดแถวอยู่แถวหนึ่งแถวสองแถวสามแล้วเราเราก็จะเน้นเรื่องเรื่องเรื่องคนใกล้ชิดเป็นหลักคือคือผู้ที่มีส่วนใกล้ชิดแต่แต่ส่วนส่วนรีวิวนี่ก็เราก็ขอเป็น อาจจะห่างหน่อยหรือใครกลุ่มไหนห่างหน่อยก็จะ
รวมๆแล้วประมาณกี่คน
ตอนนี้ยังตรวจสอบอยู่ครับขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าไม่กี่วันเรารวบรวมหลักฐานอยู่ครับแต่แต่น่าจะค่อนข้างเยอะเหมือนกันตามที่ตามที่ปรากฏตามสื่อ
มีประมาณกี่คนนะคะที่เข้าไป จะเชิญมาสอบปากคำ
ผมว่าน่าเยอะอยู่เหมือนกันครับที่ที่ที่ตามที่ที่ปรากฏตามสื่อครับ ก็ก็อยู่ที่หลักฐานว่าว่ามีส่วนรู้เห็นไหมหรือถ้า แต่มีความผิดอยู่แล้วครับเรื่องโฆษณาเกินจริงอะไรเนี่ยครับ ถ้าเบื้องต้นเบื้องต้นก็จะเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคที่โฆษณาที่ เกินจริง ใช่ครับ ตอนนี้ขออนุญาตทำงานนิดหนึ่งครับเพราะว่า ตั้งแต่ที่เรารับเรื่องมาเนี่ย เรายังไม่ให้ข้อมูลกับทางนักข่าวเพราะว่าเราขอทำงานจริงๆเราทำงานกันทุกวันนะ
จริงๆมีความกังวลหลังจากที่เห็นภาพก็กลัวว่าจะคืบหน้าไหมคะหรือว่าแบบเห็นภาพที่ใกล้ชิดกับตำรวจ
อ๋อไม่ไม่ต้องกังวลครับอย่างที่ บอกไปครับ ทางสอบสวนกลางเนี่ยเราทำคดีตามหลักฐานเป็นหลัก แล้วก็ให้สิทธิ์กับเขาเต็มที่เขาอยากจะให้ข้อมูลหรือจะขอความเป็นธรรมอะไรเราเราให้เต็มที่นะครับอันนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับหลักฐาน
อย่างที่เลขา
คันนี้คันนี้คันนี้ กันไปเลยกันไปเลย กันเลยกันเลย อย่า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 
โทษค่ะ
พี่ตั๊กครับ แม่ตั๊กครับเครียดไหมครับเครียดไหมจ๊ะเครียดไหมจ๊ะคนสวย เครียดไหมคะ กังวลใจอะไรไหมครับ
ระวังระวังพี่
เบียร์เครียดไหมครับ
ยังอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหมครับแม่ตั๊กครับ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ผู้หญิงเลยครับขออนุญาตผู้หญิงได้ไหม เดี๋ยวผมมาชี้แจงให้ครับครับเดี๋ยวผมมาชี้แจงให้นะฮะ เดี๋ยวผมมาชี้แจงให้
ป๋าเบียร์ป๋าเบียร์มีอะไรจะพูดถึงผู้เสียหายที่เขาออกมาร้องเรียนอะไรบ้างไหมครับ
เดี๋ยวผมมาชี้แจงให้ครับ
ขอให้การ
เดี๋ยวให้การกับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วให้การต่อนะครับผมขอบคุณมากครับพี่พี่สื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังนะครับ
ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ ครับเดินเลยครับเดินเลยครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยสคบนะคะก็ได้นำหมายเรียก ไปที่บริเวณหน้าบ้านพักของแม่ตั๊กนะคะพร้อมเปิดเผยด้วยนะบอกว่าวันนี้เนี่ยทางสคบก็เป็นตัวแทนมาส่งหนังสือเรียกให้มาข้อมูลครั้งที่สองหลังจากที่เมื่อรอบที่แล้วนะคะได้ส่งหมายเรียกเป็นครั้งแรกไปเมื่อวันพฤหัสที่ยี่สิบหกแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยทาง แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยไม่ได้มานะคะ ครั้งนี้ก็เป็น หนังสือเรียกครั้งที่สองเป็นการเชิญบุคคลที่ตกเป็นข่าวทั้งคู่เนี่ยที่มีการไลฟ์สดขายของนะคะ โดยเป็นกรรมการของบริษัท เอ่อ นอกจากนี้ก็ยังมีการเชิญบุคคลอื่นด้วยนะทางสคบเนี่ยก็ได้เชิญ บุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องนะ โดยเชิญเป็นหนังสือครั้งแรกนะคะสำหรับบุคคลอื่นเนี่ยเชิญเป็นครั้งแรกซึ่งเชิญไปตามภูมิลำเนาของผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายนะคุณผู้ชม
ต่างๆนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่นั้นนะคะก็ได้โชว์บัตรประจำ
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทางสคบได้มีการออกหมายเรียกให้มาชี้แจงหรือว่าให้มาพบเนี่ยทางแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ก็บอกว่าติดขัดอยู่นะคะติดมีเหตุขัดข้องก็คือกำลังเคลียร์เรื่องของการรับใช้หรือว่าแบบใช้ใช้ ประชาชนหรือว่าผู้เสียหายเนี่ยก็เลยทำให้ไม่มีเวลาที่จะ มาพบทางสคบนะคุณผู้ชม ซึ่งแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยก็พูดว่ารอบที่แล้วเนี่ยบอกว่าขอ เคลียร์กับทางผู้เสียหายก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยทางสคบก็ได้มีการส่งยื่นหมายเรียกอีกครั้งนะคะโดยจะให้ไปพบวันที่สี่ตุลานี้ซึ่งหากไม่ไปเนี่ยก็จะมีการมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะซึ่งเป็นข้อหาขัดหนังสือเรียกของเจ้าพนักงานส่วนเรื่องส่งหมายเรียกแล้วแต่ว่าจะออกมารับด้วยตนเองหรือเป็นตัวแทนออกมารับเนี่ยก็ ส่วนนี้ก็เป็นภาพล่าสุดนะ เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ แม่ตั๊กป๋าเบียร์นะคะหลังจากที่ไปออกโหนกระแสเนี่ยก็ไม่ได้มีการออกสื่ออีกเลยนะคุณผู้ชม
ขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตครับ พี่นักข่าวขออนุญาตขออนุญาตสักครู่ครับ ขออนุญาตครับ
ร่วมกันโฆษณา
อยู่แล้วไม่ต้องครับ
ที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค แล้วก็สี่ร่วมกันเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ใน ได้ไหม
ทางบคบนะคะหรือว่าตำรวจบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคก็ได้นำหมายศาลอาญารัชดานะคะเข้าจับกุม ทางป๋าเบียร์แล้วก็แม่ตั๊กนะคะคาบ้านพักนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก่อนที่จะนำตัวมาที่ ก่อนที่จะนำตัวมาที่ตำรวจสอบสวนกลางนะเพื่อ สอบสวนสอบเพิ่มเติมนะคุณผู้ชม ก็เป็นหมาย หมายจับนะคะลงวันที่ สามสิบ กันยาเลย ก็มีเป็นนางสาวกรกนกหรือว่าแม่ตั๊กนะคะนายถาวรหรือว่าสาเบีย แล้วก็บริษัท เค ที เอ็น Go นะคะ สามหมายนะคุณผู้ชมลงวันที่ สามสิบ กันยาหกเจ็ด